อาการก็คือแบบนี้เลยนะครับ สปริงคลัตช์หักนะครับ สปริงคลัตช์หักไปแล้วทั้ง3อันเลยนะครับหักตรงปลายนี้นะครับ หักตรงนี้เลย3ตัวเลยนะครับ ดูสิครับพอสปริงหักนะครับตัวนี้มันก็จะดีดออกนะครับ ดีดออกจับอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะจับอยู่ตลอดเวลาทำให้เข้าเกียร์กระตุกเข้าเกียร์แล้ว เข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์กระตุกนะครับรถดับเลยนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับรถที่ มีปัญหาก็คือว่าเข้าเกียร์แล้วก็ดับนะครับ เข้าเกียร์แล้วดับหรือว่าเข้าเกียร์แล้วกระชากนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทแล้วนะครับยังไม่ได้เข้าเกียร์นะครับเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ แล้วล้อมันจะหมุนนะครับ ถ้าเกิดว่าผมจะหยุดล้อปุ๊บรถจะดับเลยนะครับผม นะครับ ผมเข้าเกียร์แล้วรถ ล้อมันจะหมุนนะครับ เดี๋ยวผมจะ หยุดล้อนะครับ เราหยุดล้อปุ๊บรถดับเลยนะครับผมนะครับอาการแบบนี้ก็จะเป็นที่ระบบคลัตช์นะครับ ระบบคลัตช์เดี๋ยวเราก็จะถอดชุดคลัตช์มาดูนะครับแต่ถ้ารถปกตินะครับถ้ารถปกติทั่วไป รถปกติทั่วไปเวลาที่เรา เข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์แล้วก็ เข้าเกียร์อยู่นะครับจอดเข้าเกียร์อยู่รถมันจะไม่ดับนะครับ แต่ถ้ารถที่มีปัญหาระบบคลัตช์เนี่ยมันจะเข้าเกียร์ปุ๊บนะครับ มันจะดับเลยนะครับ คันนี้จะเป็น Honda Dream นะครับ Honda Dream ถ้ารถปกติอ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือ เวลาที่เรา เข้าเกียร์ ตอนที่จอดอยู่รถมันก็จะไม่ดับนะครับหรือว่า นะครับล้อหมุนอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะ หยุดล้อนะครับ อันนี้คือรถปกติมันจะไม่ดับนะครับล้อมันจะหมุนก็ต่อเมื่อเราเร่งเครื่องนะครับ มันถึงจะไปนะครับแต่ถ้าเราไม่เร่งนะครับรถมันจะไม่ไปนะครับ นี่คือสภาพปกตินะครับ แต่ถ้า เราจอดอยู่แล้ว เข้าเกียร์รถดับเนี่ยมันจะมีปัญหาระบบคลัตช์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Spark 135i นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดเกียร์ของ ชุดคลัตช์ของ Yamaha นะครับ ตัวนี้เวลาที่เราเหยียบคันเกียร์ค้างนะครับมันจะถอยออกนะครับ นี่ครับมันจะถอยออก ค้างไว้มันจะถอยออกสามารถหมุนล้อฟรีได้นะครับ นี่ครับสามารถหมุนล้อฟรีได้ ครับสามารถฟรีล้อได้นะครับ มันจะคล้ายๆกับเกียร์ว่างเลยนะครับมันจะนะครับสามารถฟรีเครื่องได้นะครับแต่พอเวลาที่เรา ปล่อยคันเกียร์นะครับ มันก็คลัตช์ตัวนี้มันก็จะจับแผ่นคลัตช์ไว้ให้แน่นๆนะครับนี่ครับ มันก็จะจับแผ่นคลัตช์ให้แน่นหมุน แผ่นคลัตช์มันก็จะหมุนตามนะครับ แต่พอเราเหยียบคันเกียร์ลงนะครับ พอเหยียบคันเกียร์ลงนะครับ แผ่นคลัตช์มันก็จะไม่หมุนตามนะครับเป็นอิสระนะครับผม นะครับ มันจะอาการมันจะคล้ายๆกับเกียร์ว่างนะครับ อันนี้ ที่มันมีปัญหาก็คือว่าสปริงนะครับสปริงคลัตช์นะ มันหักนะครับ พอสปริงคลัตช์มันหักนะครับ มันเลยทำให้คลัตช์ก้อนเนี่ยมันดีดออกนะครับพอดีดออกแล้วก็ มันก็เลยทำให้ คลัตช์ทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับตัวเนี้ย นะครับ ปัญหาคือสปริงคลัตช์มันหักนะครับ สปริงคลัตช์หักเดี๋ยวเราก็จะได้เปลี่ยน ใหม่เลยนะครับเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย ยกชุดเลยนะครับเพราะว่า ไอ้ตรงคลัตช์เจดี หรือว่าคลัตช์ตัวนอกเนี่ยมันก็เสียแล้วนะครับชามคลัตช์เนี่ยมันเสียแล้วนะครับ คลัตช์ก้อนก็ ผ้าคลัตช์หมดนะครับผ้าคลัตช์ก็หมด ชามคลัตช์ก็เสียนะครับ ก็จะได้เปลี่ยนยกชุดเลยแต่ว่าก่อนจะเปลี่ยนเดี๋ยวเราก็จะแกะตัวนี้มาดูก่อนนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้เราได้ทำการแกะออกมาแล้วนะครับชุดคลัตช์กำลังนะครับหรือว่าคลัตช์ก้อนนะครับ ของ Spark 135i นะครับเข้าเกียร์กระตุก เข้าเกียร์ไม่ได้นะครับเข้าเกียร์แล้วกระตุกนะครับผม หรือว่าถ้าจอดอยู่นะครับเข้าเกียร์รถดับเลยนะครับผม อาการก็คือแบบนี้เลยนะครับ สปริงคลัตช์หักนะครับสปริงคลัตช์หักไปแล้วทั้ง3อันเลยนะครับหักตรงปลายนี้นะครับ หักตรงนี้เลย3ตัวเลยนะครับ ดูสิครับพอสปริงหักนะครับตัวนี้มันก็จะดีดออกนะครับ ดีดออกจับอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะจับอยู่ตลอดเวลาทำให้เข้าเกียร์กระตุกเข้าเกียร์แล้ว เข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์กระตุกนะครับรถดับเลยนะครับผม ดูสิครับ เป็นรอยเลยนะครับ ดูสิครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นรอยเลยนะครับ แบบนี้ก็คือว่าใช้ต่อไม่ได้แล้วนะครับเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลย เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเปลี่ยนยกชุดได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นคลัตช์กำลังของ Spark 135i นะครับตัวนี้เลย Spark 135i นะครับ นี่เลยนะครับ เข้าเกียร์ไม่ได้เข้าเกียร์ดับนะครับตัวนี้เลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการถอดประกอบนะครับ ถอดประกอบ one way คลัตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะถอดเอา ชุดนี้นะครับมาใส่ชุดนี้นะครับเพราะว่าชุดนี้จะเป็นของแท้นะครับ ของแท้ดั้งเดิมนะครับมันจะแน่นกว่านะครับอันนี้แน่นมากนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับแต่ว่า มันจะหลวมๆนะครับไม่ค่อยแน่นนะครับ อันนี้คือซื้อมาใหม่นะครับ ชุดวันเวคัสเนี่ยมันเขายังไม่ประกอบมาให้นะครับมันอยู่ในถุงนะครับทีนี้ผมประกอบเข้าไปแล้ว มันจะค่อนข้างจะหลวมนะครับ ผมก็เลยจะ ย้ายเอาชุดเดิมนะครับมาใส่ชุดนี้นะครับ แล้วก็เอาชุดนี้ออกไปนะครับ ชุดนี้มันจะแน่นกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ของเดิมมันจะดีกว่านะครับแข็งกว่าทนกว่านะครับ เราก็จะย้ายเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วเราก็จะมาประกอบกันเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดินผมจะถอดเอาชุดนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายๆนะครับดึงเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับดึงออกมาแล้วนะครับ เวลาที่เราเอาออกเราต้องระวังสปริงนะครับสปริงมันจะดีด สปริงมันจะดีดหายไปนะครับ ให้เรา ใช้ผ้า จับไว้นะครับ เวลาที่เราดึงออกนะครับเราต้องระวังสปริงนะครับ สปริงมันจะหลุดหายนะครับเราก็ใช้ผ้านะครับหุ้มไว้นะครับแล้วเราก็ดึงออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สปริงมันเด้งออกนะครับสปริงมันเด้งออกแล้วมันจะหายนะครับ อันนี้นะครับ ผ้าห่อไว้นะครับแล้วเราก็ เห็นไหมครับ สปริงหลุดออกมาแล้วนะครับอันนี้เลยนะครับอันเล็กนิดเดียว นะครับ ถ้าหลุดหายเนี่ย มันจะหาถ้าหลุดร่วงไปเนี่ยมันจะหาไม่เจอนะครับ แล้วก็มันก็จะมี ลูกปืนนะครับลูกปืนเข็มนะครับ3 อันนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้จะเป็นรังลูกปืนนะครับ อันนี้จะเป็นเฟืองนะครับแล้วก็เก็บไปนะครับ แล้วก็อันนี้เลย สปริงมีทั้งหมด ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับที่ซื้อมาพร้อมกับชุดนี้นะครับ เราจะไม่เอาชุดนี้นะครับเราจะเก็บไปก่อนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายชุดนี้มาใส่ชุดนี้นะครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับเอาผ้าห่อไว้ก่อน อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่เลยตัวนี้ออกมาก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำ mark ไว้แล้วนะครับผมเอาสีมาแต้มไว้ก่อนนะครับ เวลาที่ใส่แล้วก็เอาใส่ไปทางเดิมนะครับ นี่ครับเอาออกมาแล้วนะครับดูสิครับของเก่ากับของใหม่นะครับ ของเก่าเนี่ยเหล็กมันจะดีมากนะครับเพราะว่าเป็นของแท้นะครับของแท้ติดรถมานะครับ เหล็กดีกว่านะครับ ไว้นี่ก่อนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาผ้าห่อไว้นะครับแล้วก็ดึงออกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสปริงมันจะร่วงหายนะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคออกมาแล้วนะครับ นี่เลยนะครับสปริง ถ้าเราไม่เอาผ้าห่อเนี่ยสปริงมันจะร่วงหายนะครับ เราจะใช้ของชุดเดิมหมดนะครับเพื่อนๆชุดเดิมมันจะ ของแท้นะครับของแท้ติดรถมานะครับ นี่เลยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับดูสิครับ ลูกปืนเข็มนะครับแล้วก็รังลูกปืนนะครับ รังลูกปืน แล้วก็ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับนี่ครับใส่ไว้ วิธีการใส่ถ้าเราอยากให้มันอยู่ ตัวนี้มันจะมีแหวนด้วยตัวหนึ่งนะครับมีแหวนด้วยนะครับ แหวนหนึ่งอัน อันนี้ไม่มีแหวนนะครับเพื่อนๆเราเอาของเก่ามาใส่นี้ก่อนนะครับดีนะครับที่เราถอดออกมานะครับ อันนี้ไม่มีแหวนนะครับเราต้องเอาแหวนตัวนี้มาใส่ก่อนนะครับ โอเค ใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวถ้าจะให้ง่ายนะครับให้เราทาจาระบีซะหน่อย ที่ทาจาระบีก็เพราะว่าเราจะไม่ให้ลูกปืนมันแตะลูกปืนมันร่วงนะครับ ทาจาระบีไว้นะครับมันจะได้เป็นตัวล็อกลูกปืนไม่ให้มันร่วงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่เราก็ต้องได้ล้างอีกรอบนะครับมันเปื้อน ก่อนที่เราจะใช้งานเราก็จะเอาล้างน้ำมันอีกรอบนะครับ อันนี้เราประกอบไปก่อน นะครับทาจาระบีเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ลงนะครับ เห็นไหมครับลงปุ๊บมันจะล็อกนะครับ จาระบีมันจะทำให้ลูกปืนอยู่นะครับเห็นไหมครับ ลูกปืนมันจะไม่ร่วงหายไปนะครับลูกปืนมันจะไม่ร่วง อีกอันอยู่นี่นะครับ นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะคว่ำลงไปนะครับ เราจะเอาส่วนที่เป็น ร่องสปริงนะครับอยู่ด้านบนนะครับ มันจะมีสอง มันจะมีด้านแคบกับด้านกว้างนะครับเอาด้านกว้างลงนะครับ เอาด้านกว้างลงไปข้างล่างนะครับ ลงแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาใส่สปริงกันนะครับสปริงระวังนะครับระวังมันกระเด็นหายนะครับ วิธีการใส่สปริง สปริงตัวนี้มันจะมีร่องให้เสียบสปริงนะครับตรงนี้นะครับ ตัวนี้คือร่องใส่สปริงนะครับตรงนี้สปริงมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราทำการ กะระยะว่าให้สปริงมาค้ำตรงนี้ไว้นะครับ สปริงมันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีทั้งหมด3ตัวเองนะครับใส่ง่ายๆ3ตัวนะครับ เอาละเดี๋ยวเราก็จะใส่สปริงทีละตัวนะครับ ตัวแรก เนี่ยใส่ง่ายอยู่นะครับ ต่อไปก็ตัวที่2นะครับเพื่อนๆ ตัวที่2ก็ใส่ง่ายนะครับ ตัวที่3นี่มันจะใส่ยากนิดนึงนะครับมันต้องกดนิดนึงนะครับ ตัวที่3ต้องค่อยๆดึงนะครับระวังตัวที่1กับตัวที่2มันจะหลุด ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่เฟืองตัวในนะครับ เรายังไม่ได้ใส่เฟืองตัวใน เห็นไหมครับ อันนี้คือเข้าแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเข้าแบบนี้แล้วนะครับอันนี้คือเราใส่ ลูกปืนกับ รังลูกปืนกับสปริงเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็จะใส่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ เฟืองตัวในนะครับเฟืองตัวในแล้วก็ใส่ไว้ตำแหน่งเดิมนะครับเมื่อกี้เราได้ทำ mark ไว้แล้วนะครับเราได้ทาสีมาแต้มไว้นะครับเราก็ใส่เข้าไปในรูเดิม เห็นไหมครับ ใส่แล้วก็หมุนหมุนหมุนตามนะครับ เพื่อให้ ลูกปืนมันลงไปในร่องนะครับพอลูกปืนลงไปในร่องแล้วมันก็จะเข้าได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับง่ายนะครับ ที่ผมสลับใส่ ตัวนี้ก็เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นของแท้นะครับเฟืองตัวนี้เป็นของแท้ ทุกอย่างอะไร ตัวนี้เป็นของแท้แล้วมันก็จะแน่นกว่านะครับมันแน่นกว่าตัวนี้ ตัวนี้มันจะหลวมๆนะครับผมก็เลย ได้ทำการนะครับ สลับใส่ตรงนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือมันต้องมีแหวนด้วยนะครับมันจะต้องมีแหวนรองตัวในอีก แล้วก็เอาแหวนมาลองเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับยังไม่เคยใส่นะครับก็ลองดูนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับใส่ง่ายนะครับ วันเวคัตตัวนี้ผมว่าใส่ง่ายนะครับใส่ไม่ยากเลยนะครับผม นี่แหละครับเพื่อนๆรถ คันนี้นะครับเราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน คลัตช์ก้อนนะครับแล้วก็เสื้อคลัตช์นะครับเสื้อคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เราก็ได้ประกอบนะครับ แผ่นคลัตช์นะครับชุดแผ่นคลัตช์เรียบร้อยแล้วนะครับผม สิ่งที่เราเปลี่ยนนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีเสื้อคลัตช์นะครับ เสื้อคลัตช์ตัวนี้ก็คือว่ามัน สึกหรอมากนะครับสึกหรอมากเลยนะครับก็เลยได้ทำการเปลี่ยนออกนะครับแต่ว่า ของใหม่มาเนี่ย มันก็จะมีชุดวันเวคัตมาให้นะครับแต่ว่ามันจะไม่มีแหวนตัวในนะครับเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับตัวนี้มันจะมีแหวนตัวใน เราถอดแหวนตัวในไปใส่กับของใหม่นะครับ ถอดแหวนตัวในไปใส่แล้วนะครับแล้วตัวเนี้ย เป็นชุดวันเวคัตตัวใหม่นะครับตัวใหม่เนี่ยเราจะไม่เอานะครับเราจะใช้ตัวเดิมซึ่งติดรถมานะครับ เราถอดตัวเดิมติดรถมาใส่คืนเข้าไปนะครับ ใส่คืนเข้าไป อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับชุดใหม่แล้วก็ไม่เอานะครับ ก็คือว่าเราใช้ของแท้นะครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เอาของแท้ใส่ไปเหมือนเดิมแล้วก็อันนี้เป็น ของใหม่แล้วก็เอาออกไว้นะครับ ส่วน คัดก้อนก็เหมือนกันนะครับ คัดก้อนเนี่ยเราได้ทำการถอดเอา คัดก้อนเนี่ยออกไปนะครับ แล้วเราก็ประกอบใส่เสื้อคลัตช์ของตัวเดิมนะครับ ของชุดเดิมที่ติดรถมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนเฉพาะ ชุดคัดก้อน3ก้อนเฉยๆนะครับ ชุดเฉพาะ ชุดคัดก้อน3ก้อน ถอดไปใส่กับเสื้อตัวเดิมนะครับ ของเดิน ติดรถมานะครับ มันก็จะเป็นของแท้ดีกว่านะครับ เราก็จะ ถอดเอาเฉพาะอะไรบางส่วนนะครับ ที่มันต้องใช้นะครับ ส่วนตัวไหนที่ใช้ได้นะครับ เราก็จะเอาของเดิมนะครับ ของเดิม นะครับ ของเดิมมันดีกว่าทนกว่านะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ อันนี้เราก็ ประกอบตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ ปิดฝาเสร็จแล้ว ก็จะเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ